สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนในวันนี้เรามาพบกับการเรียนออนไลน์วิชานาฏศิลป์นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วนะคะ ซึ่งตรงกับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นะคะ ในวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรนั้นนะคะ เรามาดูกันเลย ในวันนี้ค่ะจะเป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของบทบาทความสำคัญของนักแสดงนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนกันในส่วนของข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะก็คือเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การเป็นนักแสดงที่ดีนั้นเมื่อเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เราก็จะเป็นผู้ที่รับฟังและเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ เราก็จะไม่สร้างปัญหาให้กับเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ จึงเป็นสิ่งที่นักแสดงจำเป็นจะต้องมีมากๆเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 ค่ะ นักแสดงที่ดีจะต้องเป็นผู้ที่ตรงต่อเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนัดฝึกซ้อมหรือการแสดงจริงนะคะ เราต้องตรงต่อเวลาจริงๆ เราจะต้องมีการเผื่อในเรื่องของอุปสรรคที่เกิดจากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นฝนตกรถติดนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆ ถ้าเราผิดพลาดเรื่องเวลานะคะ ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ค่อยให้การยอมรับ ดังนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่ตรงต่อเวลานั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ นั่นก็คือเมื่อมีโอกาสถ่ายทอดความรู้สู่ผู้อื่น จงกระทำในลักษณะที่แนะนำนะคะ เราควรแนะนำ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราไปชี้นำนะคะ เพื่อนๆหรือผู้ที่แสดง หรือผู้ที่มาขอความรู้จากเรา เขาก็อาจจะไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับก็ได้ แต่หากเราเป็นแนะนำในส่วนที่เป็นความรู้นะคะ เขาก็จะมีการคิดพิจารณาและก็จะนำสิ่งที่เราแนะนำไปใช้นั่นเองค่ะ และสิ่งสำคัญของการถ่ายทอดนั้น เราจะต้องไม่ปิดบังอำพรางนะคะ การถ่ายทอดความรู้นั้น เราจะเรียกอีกลักษณะหนึ่งว่าเป็นการต่อยอดทางการเรียนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 9 การเป็นผู้แสดงที่ดีนั้นนะคะ จะต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นด้วยนะคะ เราไม่ควรถือวิสาสะหรือหยิบหรือเคลื่อนย้ายของใช้ของผู้อื่น โดยที่เจ้าของยังไม่อนุญาตนะคะ ถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการอยู่ร่วมกัน เราจะต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของเสียก่อนนะคะ และสิ่งสำคัญคือเราต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลของผู้อื่นด้วยนะคะ สุดท้ายข้อ 10 ค่ะ การเป็นนักแสดงจะต้องรู้หน้าที่ของตนเองนะคะ เมื่อเราแสดงละครอยู่บนเวที หรืออยู่หน้ากล้อง เราก็ต้องรู้จักรับผิดชอบนะคะ เล่นละครหรือแสดงให้สมบทบาทที่ตนเองได้รับให้มากที่สุดนะคะ นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่เรารู้หน้าที่ของตนเองนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ เด็กๆอย่าลืมมาทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยโปรแกรม Google Form ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้การเรียนนาฏศิลป์ออนไลน์ วิชานาฏศิลป์นะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในสัปดาห์ที่ 2 ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ